เอานี่คือบ่อยากพายถังยา มันเป็นสารพิษแก้โตไปแล้วก็เลยอยาก
บ่อยากพายทางยา อ๋อก็เลยก็เลยอยากเปลี่ยนจากฉีดยามาเป็นรถพรวน
ใส่เคียงนี้ แทนจากฉีดยา
ครับมื้อนี้นะครับทางทีมงานเกษตรพอดีเฮานะครับมีโอกาสได้มาส่งรถพรวนดินรุ่น หกเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับให้กับพ่อนครนะครับอยู่บ้านนาเล่าตำบลอัคคะนะครับอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในมื้อนี้นะฮะก็คือจะมาแนะนำการใช้งานของรุ่น หกเจ็ดศูนย์นำส่งหอดแปลงนะครับมามามาลองอยู่ในแปลงแปลงมันของคุณพ่อนะครับ กอันดับแรกก็จะแนะนำวิธีการใช้งานของตัวรถก่อนนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะพาใส่งานจริงในพื้นที่นะครับต่อไปเวลาใส่งานนะครับเวลาทำงานเนี่ยเขาจะใส่ล้อเหล็ก ล้อยางเนี่ยเอาไว้ทะเลียนซื่อๆพอสังเกตเบิ่งมันจะมีขอต่อนี่เห็นไหม มีตัวต่อ ถ้าอยากได้สมมติว่าร่องมันแคบคันเขาใส่ขอต่อแล้วล้อมันขี่ขี่ร่องหลายเขาก็เอาขอต่อออกใส่ล้อเหล็กเข้าไปเลยมามันก็จะแคบขึ้นหนามันจะแคบเข้าตัวนี้มันจะพิเศษก็หกห้าศูนย์ก็คือหกห้าศูนย์เนี่ยเขาจะต้องมาหมุน หมุนน็อต นะครับมาหมุนน็อตอยู่นี่เราจังมากลับแฮนมาแล้วเขาจังมาหมุนล็อกแต่ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ กำนะครับ กำไว้แล้วก็หมุนเลยนะครับ กำเราก็หมุนเลยครับอยากได้สูงอยากได้ต่ำ ก็กำกำเราก็ปึ๊บหมุน คันโอ้อยากอยากย่างอยู่จังซี่อ่าปล่อยครับอ่ามันก็จะล็อก เนี่ยมันจะล็อกบ่ต้องมาไขบอกง่ายคือเป็นรุ่นล่าสุดแล้วไม่ขึ้นมานะครับบ่ต้องมาไขน็อตไขน็อตมันสมัยเก่าอยู่การพ่วนก็คือยางน้ำก้นนะครับการสาดก็คือห้องกำแฮนมาฟังตรงขามครับอ่า
สันสันเฮาศาสตร์นี่เฮามาอยู่ผีแม่นบ่
แม่นแม่นนี่นี่นี่กำกำแฮนปึ๊บห้องก็ค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนเบื้องสายมันนํครับนะครับขอที่ปึ๊บปล่อยครับได้ระดับอันนี้มันต่ำแม่นบ่ถ้ามันต่ำพอกำอีกทีนึงปึ๊บยกขึ้น อ่าปล่อยครับอันนี้เนี่ยมันก็สูงขึ้นง่ายๆอ่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปรับปรุงเรื่อยครับปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยให้มันดีขึ้นครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเลี้ยวเด้อ อ่ามาเบิ่งพ่อ เอาผ่อนคันเร่ง พอสมมติเราเฮ็ดงานมาปุ๊บ เราผ่อนคันเร่ง แล้วเราก็ปิด ปิดตัวโรตารี่นี่ ให้มันว่างเนาะ เหลือเหลือตอนนี้คือเหลือไว้แต่ตัวเดินมันวะ แม่นครับนี่ อ่า
การเปิดฝานะครับให้พ่อเบิ่งเบิ่งเอาว่าวิถีดินที่มันกระทบฝาแล้วมันตกเนี่ยมันถึกใจเฮาบ่คันบ่ถึกเฮาก็ปรับไปเรื่อยๆอ่าสิเอาสูงเอาต่ำปรับเอานะครับ ผมผมขอสอบถามเท้าความขึ้นหลังไปก่อนเนาะก่อนหน้าเนี่ยการเกลี่ยหญ้าเกลี่ยหยังของพ่อเนี่ยพ่อใส่
ฉีดยาเนี่ย
ใส่ฉีดยาเป็นหลัก
ฉีดยาเป็นหลัก
อ
สมมติฉีดยาก็เอาบ่ได้เปลียงเปลียงเงินบาดนี้คันใหญ่ก็นี่บ่ได้เอาเลยฉีดยาได้อย่างเดียวคนรอบเลยนี่เอานี่คือบ่อยากพายถังยา
ื ม
มันเป็นสารพิษแก้โตไปละก็เลยอยาก
อ๋อก็เลยก็เลยอยากจาก
ใส่เคียงนี้ จากฉีดยา
ฉีดยามาเป็นรถพ่วนนะครับแล้วที่นี่เฮาไปพ่อเกษตรพอดีเฮาเนี่ยไปเห็นจากไสมา
ว่าเบิ่งใน YouTube หลายๆบริษัทมาว่าก็เลยว่ามันอยู่ใกล้
อ่า
เอาเอาก็ได้ซั่นดอก
อ๋อ อ๋อก็เลยก็เลยตัดสินใจเอาจากทางเกษตรพอดีเฮาเนาะไทบ้านอยู่ในบ้านเดียวกันก็ซื้อมาแล้วก็เลยสอบถามข้อมูลนำเพิ่นว่าเอามาจากเกษตรพอดีร้อยเอ็ด
อยู่ใกล้ เออ แม่น
อ่าก็เลยได้ตัดสินใจโทรเข้าหาเฮา
ก็ ก็จังว่าไปเอาเบอร์อยู่ห่างนี่
เออ แล้วที่นี่นะครับหลังจากพ่อได้พรวนแล้วก็ได้สาดดินอ่าลองเบิ่งตอบโจทย์ความต้องการของพ่อบ่ครับ
มันมันก็
ในการทำงาน
คือบ่ได้พายถังเลย
อ่า
สภาพนี่คือบ่ได้พายถังคันมันเป็นมันน้อยเฮาเอาตีนกว้างใส่นี่มันก็สิเหลือแต่กกมันเหลือแต่ต้นมันมันหยันลง
อืม
เจ้านั่นเขา
มันตีนมันมันบ่
อ่าอ่าอ่าแม่น
มันมันสิหยันลงเบิดมันคู่ไปไหมน่ะ
แม่นครับ
บาดนี้เฮามาสาดขึ้นนี่คือ
สาดขึ้นขึ้นคือเก่า
หาย
อืม
หายฉีดยาได้บ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีดยานี่เอาไปถิ่มเลยบ่ต้องบ่ต้องถามหา
บ่บ่บ่ เพิ่นว่าหลวงบ่ให้ฉีดยาเนาะรัฐบาลบ่ให้ฉีดยาก็เลย
เออ อืม
บ่เห็นนั่นละ
ก็บ่เปลียงกระดอแม่เพิ่นว่าน้ำมันบ่เปลียงแม่ก็เลยประทับใจว่าเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ
ก็เฮ็ดเล่นไปมัน
ผลงานที่เห็นเนี่ยถูกใจเฮาบ่แม่
ถือใจลดการพายถังยา
เออบ่ได้พ่ายแท้แล้วบัดนี้เออ
มันเป็นสารพิษ
อายุสิบ่ยืนต่ออยู่บ่
ครับ เฮ้ยอยู่อีกหลายปีครับสำหรับสุดท้ายนะครับก็คือทางเกษตรพอดีเฮานะครับยังยืนยันในสโลแกนบริการดีบ่มีถิ่มบ่มีป๋านะครับพ่อใส่งานไปพ่อติดหม่องใดหลงหม่องใดลืมหม่องใดโทรเข้าไปหาหรือว่า add ไลน์ถ่ายเป็นวิดีโอส่งเข้าไปว่าพ่อมีรถรุ่นนี้เด้ออาการมันเป็นจังซี่จังซี่อ่ามันสิเฮ็ดจังไดหือสิแก้ไขจังไดอันนี้สอบถามเข้าไปได้ตลอดบ่ต้องเกรงใจเด้อรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นของเฮานะครับทุกตัวทุกรุ่นนะครับมีการรับประกันสินค้านะครับก็คือรับประกันความบกพร่องจากโรงงานเป็นเวลาหนึ่งปีเฮารับประกันโดยการเคลมชิ้นส่วนอะไหล่ที่เสียหายนะครับแต่บ่ครอบคลุมถึงพวกชุดสายต่างๆพวกซีลพวกชุดดึงสตาร์ทที่มันสามารถสึกหรอได้ตามอายุการใช้งานอันนี้คือบ่ได้รับประกันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอะไรสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ